สวัสดีครับผมช่างนัทนะครับผมวันนี้เสร็จไปอีกงาน ตะกร้า เวฟร้อยตัวนี้นะครับ อ่าไม่ค่อยจะไม่ไม่บังไฟเท่าไหร่นะมองมองเห็นได้อยู่ วันนี้มาเทสเสียงกัน สิบนิ้วหนึ่งดอก กลาง หกจุดห้า แหลมจาน เสียงกลางคงตันนะครับ ขับโดย ตัวนี้เลยช่างเอส เป็นที่รู้จักกันดี เล่นผ่านบลูทูธนี่มือถือที่ผมจะเล่นนะครับผม แล้วเรา จะมาฟังเสียงกันดู
ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอเลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่ร้องไห้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ เธอจะลืมเขาไม่มีวันกลับมาให้แค่น้ำลายตัวเองดีกว่าเสียเวลาเท่าไรเธอไม่มีวันได้คืน เข้าใจเธอที่บอกว่า ฉันนั้นไม่ใช่ และในโลก เมื่อความ เธอมาคอยฉันกลับไป ก็ตอนนั้นฉันแพ้ เธอ
เกินระยะมันละ
ตัวเองไปแล้วเธอเลือกเขาไง
ได้ประมาณนี้นะครับผมบลูทูธ
ยังจำได้ไหมที่
ประมาณ สิบเมตร
เธอจะลืมเขาไม่มีวัน ให้คือน้ำลายตัวเองดีกว่าเสียเวลาเท่าไรเธอไม่มีวันได้ ให้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เวลาที่บอกว่าเธอจะลืมเขาไม่มีวันกลับมาให้คือน้ำลายตัวเองดีกว่าเสียเวลาเท่าไรเธอไม่มีวันได้
ครับแค่นี้พอคร่าวๆสนใจติดต่อได้นะนี่เบอร์โทรนี้เลย ช่างนัทชลบุรีนะครับผมจัดให้ ราคาสอบถามได้ไม่แพงมาก นะครับขอบคุณมากครับ